เดี๋ยวนี้ถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ทียิบ จนขี้เกียจจะตอบ เป็นปัญหาคนโง่เลยไม่ตอบ เอาไว้นึกดูเถอะว่า มันสอนของมันอยู่ในตัวเอง ไม่เฉพาะเรื่องนี้อะไรอะไรมันก็สอนของมันอยู่ในตัวเอง ทีแรกมันก็บอกกันได้แต่เพียงว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น พอไปทำเข้ามันก็ไม่ได้ แล้วไม่ได้มันจะสอนให้สอนให้จนมันทำได้ เรื่องอย่างต่ำที่สุดจนว่าจะหุงข้าวกินอย่างนี้ คนแก่สอนเด็กได้ก็เพียงว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วมันก็หุงเปียกไปบ้างดิบไปบ้างอะไรไปบ้างสัก 2-3 ครั้ง แล้วมันก็ทำได้ นี่เรียกว่ามันสอน ในตัว มันเอง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องง่ายๆเรื่องวัตถุแท้ๆยังก็ต้องปล่อยให้มันสอนเอง เรื่องจิตนี้ก็เป็นอย่างเดียวกันอย่าหวังที่จะถามถามถาม ถามอย่างคนบ้า ถามมันจนไม่ควรจะถามถามจนมันก็ลืมเมื่อถาม ถามเสร็จมันก็ลืมเพราะมันถามมากนัก เพื่อจะให้ได้ประโยชน์ ก็ลงมือทำดู แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ทำอีกแล้วมันก็สอนให้ ทำอีกก็สอนให้ อามาเชื่อว่าทุกคนจะสามารถทำ จิตเนี่ยเป็นสมาธิได้ตามสมควรแก่ อัตภาพแห่งตน ถ้าเรามานึกถึงพระพุทธเจ้า มันก็ต้องเข้าใจข้อนี้ว่าไม่มีใครสอนท่าน การค้นคว้ามันสอนท่าน ก็คือความผิดผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกแล้วมันสอนท่าน จนท่านรู้อย่างสมบูรณ์ ในฝ่ายถูก จึงขอให้ยินดีต้อนรับในความทุกข์หรือความผิดพลาด โดยเฉพาะความทุกข์นี่แหละ ศึกษามันให้มาก มันจะสอนความดับทุกข์ให้ ในความสุขสนุกสนานนะมันทำให้โง่โง่ลงโง่ลงโง่ลง ในที่สุดก็ดีแต่นั่งร้องไห้ เกินกว่านั้นก็ไปกินยาตาย เพราะมุ่งหมายแต่ไปสุขสนุกสนาน ไม่เรียนจากความทุกข์พอเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็มัวแต่นั่งร้องไห้ นี่เป็นหลักทั่วไป ในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้ เรียกว่าต้องให้มันสอน แล้วก็ต้องอยู่ในที่ที่ เป็นธรรมชาติหรือใกล้ชิดธรรมชาติ เช่นในภาวะอย่างนี้ เรารู้เรื่องความสงบได้ง่าย กว่าในบ้านในเมือง นี่สิ่งแวดล้อมภายนอก มันช่วยแวดล้อม พอลึกเข้าไปในจิตใจ ให้ความรู้สึกคิดนึกมันก็สอนกันอีกทีหนึ่ง ความผิดหรือความไม่สำเร็จสอนให้พบไอ้ความถูกต้องและความสำเร็จ อย่าได้ท้อถอยเลย ในที่สุดนี้ก็อยากจะคิดดูว่าการมานั่งที่นี่ ได้เพิ่มอะไรให้แก่ ท่านทั้งหลายบ้าง ในทางศรัทธา ข้อแรก ก็เชื่อว่าคงจะทำให้ศรัทธา ในพระพุทธองค์มากขึ้น ถ้าได้พบกับความสงบเราก็จะมีศรัทธาในพระองค์มากขึ้น พูดถึงปัญญา ก็ได้รู้อะไรลึกกว่าแต่ก่อน ถึงคราวที่จะประพฤติปฏิบัติตามจะเสียสละจะทำลายกิเลส คงจะมีความเข้มแข็ง มากขึ้นกว่าแต่ก่อน และยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกมากเช่นความอดทนเป็นต้น เพราะมาที่นี่มันต้องมาด้วยความอดทน แล้วก็ยังต้องมานั่งคิดนึกมาก เข้าใจพระพุทธเจ้ามากก็มีศรัทธามาก ธรรมทั้งหลายย่อมอาศัยกัน ย่อมส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างนี้ ถ้าขอให้เก็บเอาไปให้ได้ ที่มาจากที่ไกลมาจาก จังหวัดตากก็มีมาจากนราธิวาสก็มี ก็เรียกมาไกลโขอยู่ ถ้าไม่ได้อะไรที่คุ้มกันแล้วก็ จะทำยังไง จะทำยังไงก็ไปคิดดูมาเห็นว่ามันไม่คุ้มกันน่ะ อย่าให้มันเป็นอย่างนั้น พยายามให้คุ้ม คือได้รับความรู้สึกในทางจิตใจถึงขนาดเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในระบบของจิตใจ มีศรัทธามีความเพียร มีสติมีสมาธิมีปัญญามากขึ้นกว่าแต่ก่อน ก็ใช้ได้ ข้อความทั้งหมดนี้ เป็นการ ชี้แจงให้เห็นพระคุณของพระองค์ ว่าพระพุทธองค์ เป็นบุคคล อย่างไรแล้วก็ได้ให้อะไรแก่เรา แล้วสิ่งนั้นมีค่ากี่มากน้อย แล้วสิ่งนั้นมันมีค่าสมกับที่เราอุตส่าห์ถ่อร่าง กันมาจนถึงนี่และขึ้นมาบนภูเขานี้ โดยตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุด เพราะมันมีความง่าย ที่จะทำให้ดีที่สุดอย่างที่ว่ามาแล้ว ก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด ให้ได้อะไรมากกว่าที่ ไม่ได้มาถึงที่นี่ นี่คือข้อตักเตือน ให้เตรียมตัวสำหรับทำพิธีอาสาฬหบูชา ให้แปลกออกไปให้ยิ่งขึ้นไปทุกๆปี หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะ จัดหรือจะทำให้ตนเองได้รับประโยชน์ ตามความมุ่งหมาย นี้เป็นแน่นอน ทีนี้ก็มาถึง เรื่องที่จะทำพิธี อาสาฬหบูชา อย่างที่กล่าวแล้ว มันจะเวียนประทักษิณ โดยถือพระเจดีย์นี่เป็นวัตถุ ที่ตั้งแห่งความระลึก ถึงพระพุทธเจ้า กระทั่งสัญลักษณ์ต่างๆแทนพระพุทธรูปก็มีอยู่มาก แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือจิตใจของตน ที่กำลังสงบกำลังสะอาดสว่างสงบโดยนัยยะที่กล่าวมาแล้ว มีอยู่ในหัวใจของเรา นี่เป็นศูนย์กลาง สำหรับจะเวียนประทักษิณ เราจะละทิ้งไงขนบธรรมเนียมประเพณีเสียทุกอย่าง ก็ไม่ได้ ยังจำเป็นที่ต้องรักษาไว้สำหรับลูกเด็กๆหรือสำหรับคนแรกเข้ามา นั่นจึงมีการเวียนเทียนทั้งข้างนอกและข้างใน เวียนด้วยร่างกายเวียนด้วยจิตใจ พระสงฆ์นี่จะ ไม่ออกไปเวียน จะขอมีหุ้นส่วนโดยสวด พระพุทธคุณให้ทายกทายิกาทั้งหลายเป็นผู้เวียน ก็ทำในใจดีที่สุด ให้มากที่สุด ในการที่จะเข้าถึงพระพุทธองค์ ธรรมเทศนาที่เป็นการ เตรียมตัว สำหรับทำพิธีอาสาฬหบูชาก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติธรรมเทศนานี้ ไว้เพียงเท่านี้เพื่อเตรียม พิธีอาสาฬหบูชา ต่อไป